สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้กลับมาต่อแล้วนะครับใน EP ที่2นะครับสำหรับสะพานสุดโหดนรกนะครับที่มีเมกาโลดอนรอซุ่มโจมตีจากด้านล่างนะครับเอาละไปดูต่อกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละต่อมารุ่นใหญ่มั่งนะครับนะวูล์ฟเวอรีนกับไอ้นี่นะลูกตุ้มมาด้วยอะนะครับดูซิจะมีโอกาสชนะสูงแค่ไหนเอาล่ะพวกเราไปเอาธงให้เทพเจ้าคอยตอนนี้ทีมเรามีคนหนึ่งแล้วที่สามารถผ่านไปได้นะครับนะพวกเราเป็นลิงที่ฉลาดที่สุดแล้วเอาไอ้วูล์ฟเวอรีนมึงเป็นไงโอ้ผมยังไม่ตายครับพี่เอาล่ะต่อมาตัวที่2ของมันมาแล้วพวกเราตั้งหลักเอาไว้ระวังสะพานนี้นี่มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ระวังตกนะทุกคนฮะวูล์ฟเวอรีนบอกโอ้สบายอยู่แล้วเอาล่ะต่อมาตัวที่3นะครับนะตัวที่3มาว่าไงตัวที่3มาพุ่งมาแล้วมันจะตูมตูมโอ้โหไม่โอ้โหตกไป2นะครับวูล์ฟเวอรีนก็ตกไปส่วนเหลือไอ้นี่ครับไอ้นี่บอกโอ้โหหมุนหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วอ่ะโอ้ตายเฮ้ยแม่งเอ้ยครับไม่ผ่านหมดเลยเว้ยรุ่นใหญ่ตะกี้รู้สึกว่าเหมือนจะรอดแต่แม่งก็ไม่รอดนะครับนะเอาละต่อมารุ่นใหญ่สุดนะครับนะ ให้กอเทพเจ้ากล้วยเน่านำหน้าเลยนะฮะต่อมาก็กอริลลายักษ์โหเอาละคราวนี้ฉันรู้แล้วลูกน้องนั้นพีชีพเพื่อฉันเพื่อไปเอาธงแต่มีคนเดียวเท่านั้นอย่างนั้นเหรอแต่มีคนเดียวเท่านั้นอย่างนั้นเหรอแต่มีคนเดียวเท่านั้นอย่างนั้นเหรอที่ผ่านเข้าไปได้เฮ้อเอาละมาดูกันมันจะโหดสักแค่ไหนไปนะครับนะเอาละนะครับบักกอเทพเจ้ากล้วยเน่าบักแห่ฉันโหดอยู่แล้วเฮ้ยฉันจะคุมจันเทพเจ้าคอยลูกเทพเจ้าคอยได้พูดผิดลูกศิษย์เทพเจ้าคอยเอาละเอาละโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหอะไรอยู่ด้านใต้โอ้โหเมกาโลดอนอย่างนั้นเหรอโอ้ช่วยด้วยผมโดนแดกนะครับท่านโอ้โหกูก็ไม่รอดเหมือนกันโอ้โหตายตายโอ้โหโดนตายหมดนะฮะ ตัวใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งซวยนะครับผมบอกไว้ก่อน เอาละต่อมาพวกความหวังนะครับนะที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมากที่สุดนะครับนั่นก็คือพวกวัวควายหมูนะฮะเสือด้วยนี่เร็วๆนี่นะครับนะเอาละพวกเราไปแล้วนะครับนะกดคลิกช้าๆผมว่ายังทันเลยนะเนี่ยนะครับโอ้โหทันเตี๋ยวมึงดิ เสือลอยฟ้ามึงเคยเห็นไหมโอ้แต่ฉันยังไม่ตายแต่หมูมันวิ่งไปแล้วนะครับหมูบอกแฮ่หมูนิวหมูเร็วที่สุดในโลกแล้วจ้านะครับนะเอาละตัวที่3มายังนะครับตัวที่3บอกโอ้ข้ามาแล้วปิดบัญชีแขนซะแม่งเอ้ยกัดไม่โดนนะฮะหมูบอกแฮ่นะจริงแกก็มาสิดีดีกวนตีนกวนตีนวิ่งวนไปวิ่งวนมาโอ้เอาล่ะฉันมาแล้วโอ้มันไอตัวนี้บินขึ้นสะพานเลยนะครับเอาหมูกูเอาไม่ทันนะครับนะ กูกดไม่ทันโทษทีนะครับลืมให้มันเข้าธงแต่ที่จริงหมูชนะแล้วนะฮะ ไอตัวนี้เป็นโอ้โหเดินขึ้นมาสะพานเลยนะฮะโรคจิตมาก เอาล่ะต่อมาช้างครับช้างตัวเดียวดูซิจะรอดหรือเปล่าช้างบอกโอ้ฉันยืนเฉยๆฉันก็จะตกตายห่าอยู่แล้วเอาล่ะโอ้โหไอโดนนะครับเรียบร้อยช้างบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วก้านกล้วยช่วยพ่อด้วยโอ้ เถิกแดกไหมล่ะมึงเอาล่ะถึงคราวไดโนเสาร์สัตว์กินพืชแล้วนะครับนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเอาไทแรนโนซอรัสไปเลยนะครับไปสู้เขาไทแรนโนซอรัสบอกโหตัวมันหนักอะไอพวกเนี้ยทำไงอะดูดิเดินเฉยๆก็จะตกแล้วแต่บอกเลยว่าหูข้าเร็วฮ่าฮ่าวิ่งไปยี่ฮ่าโหไดโนเสาร์คาวบอยไปแล้วจ้าหัวที่ไฟ หนักเกินไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับตาย อ่ะต่อไปแองคิโลซอรัสอาจจะกัดไม่เข้าก็ได้นะครับเพราะมันมีกระดองที่แน่นหนานะครับเอาล่ะแองคิโลซอรัสบอกไปโฮโฮโฮเข้ามาแล้วย่าฮ่ายี่ฮ่ายี่ฮ่าไปแล้วอ๋อหัวทิ่มนิดหน่อยโอ้โหโอ้ติดติดติดโอ้มันมาแล้วมันตามตัวฉันมาแล้วไม่ไม่มันกัดหางฉันโอ้โห กัดหางแม่มเลยอย่าจะไปไหนจะไปไหนโอ้กูจะไปเอาธงอ๋อไม่ได้โอ้โหสุดท้ายนะครับพลาดตรงนี้ทุกตัวเลยนะฮะชอบตกกันตรงนี้นะฮะ ต่อมาต้องเจอฉันฉันคือเฟดดี้ฮะได้ข่าวว่าที่นั่นได้มีตำราการทำกระเป๋าสุดเจ๋งเหรอ โอเคฉันจะไปเอาเว้ยการทำกระเป๋าของฉันฉันต้องเป็น นักสร้างกระเป๋าชื่อดังที่สุดในโลกที่นั่นมันคือตำราใช่ไหมเอาละจะโอ้ตัวอะไรแดกวะเนี่ยโอ้โหโดนลากไปกินเลยนะฮะอดได้ตำรากระเป๋าเลยนะครับนะอ่ะเอาละต่อมาพวกเผ่านุษนะครับแม่งลืมเล่นไปเลยนะฮะอ่ะไปโอ้พวกเราคือนักรบไปแล้วโอ้พวกเราคือมนุษย์ที่ต้องโอ้ยความฝั่งไปนะครับไอชิบหายโอ้โหยังเหลือข้าคือ เฮ้อข้าคือนี่นักรบยากุซ่าเอาละไปต่อเพื่อนเราโดนแดกกูก็ต้องโดนแดกสิจะรออะไรนะฮะตายเอาละมันไม่ได้มีแค่เรา มันมีหน่วยรบคอมมานโดนี่ด้วยดูซิว่าพวกเราจะรอดไหมตะกี้ผมติ๊กช้าไปหน่อยนะฮะโอเคเอาละพวกเราวิ่งไปทุกคนวิ่งนะครับนะวิ่ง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 โอ้โหเอาละเรารอดเฟสแรกมาแล้วไอ้ฉลามตัวนี้มันไม่ได้แดกเราแล้วแหละเอาละต่อมาตอนที่2มันจะมาต่อนะพวกเราต้องเตรียมพร้อมกันไว้เอาละโอ้โหคอมมานโดติดกลับไปช่วยคอมมานโดเลยพวกเรากลับไปช่วยคอมมานโดเฮ้อคอมมานโดเป็นไรไหมเอากูโดนแดกแล้วอ่ะเฮ้อทุกคนอย่าหันหลังมานะเฮ้ยพวกเราอย่าหันหลังมานะทุกคน ตอนนี้มันกำลังแดกคอมมานโดอยู่วิ่งไปทุกคนวิ่งไปนะครับนะต่อมานะครับนะโอ้สเมนท่ากูโอ้จะมาจะโอ้โหโอ้ยโดนนะครับนะต่อมาเหลือแค่นักรบหน้าไม้นะครับนักรบหน้าไม้จะรอดหรือเปล่าฉันรอดอยู่แล้วอ้าวรอดเตี่ยมึงดินะครับโอ้โหดูดิโอ้โหตะกี้มันบินขึ้นมาบนสะพานเลยนะครับแดกเลยนะฮะ เอาล่ะต่อมาพวกเราคือนักรบสปาร์ตันโอ้โหกับนักรบโรมต้องร่วมมือกันเพื่อพิชิตธงตรงนั้นเพื่อให้เรารอดจากสะพานนรกนี่ให้ได้เอาละไปนะครับตุดึงตุดึงตุดึงโอ้พวกเรารอดอยู่แล้ววิ่งไป ปีดาโป กันโรให้แน่นหนา โอ้ไปแล้วไปโอ้โหอีกสองคนติดเฮ้ยพวกเราเฮ้ยอย่าหันหลังกลับมานะเดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันเองเอาละพวกเราไปได้แล้วโอเคไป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 เฮ้ยตัวที่สองมันมาอีกแล้วโอ้โหมันพุดออกมาแล้วโอ้นี่เหรอฉลามยักษ์โอ้โหที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้จากนรกนี่เฮ้ยเอาละนะครับนะเอาละตัวที่สามมาแล้วเราจะต้องรอดเราจะต้องรอดเฮ้ยระวังมันโผล่หัวออกมาพวกนะครับนะเอาละวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปไปแล้วไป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 โอ้โหนะครับส่วนตัวที่เหลืออีก3ตัวตายหมดเลยนะฮะ ตอนนั้นนะครับไอ้นี่บอกเฮ้ยฉันเสียใจเหลือเกินเพื่อนฉันตายหมดแล้วฉันขอสู้เพื่อเพื่อนของฉันนะครับนะ This is Sparta จะขอสู้ตายเพื่อเพื่อนของฉันแกตาย ไม่ใช่กูเดินไปไหนอะโดนแดกนะครับนะเรียบร้อยนะครับนะโอ้โหแม่งเอ้ยไอ้โหลมมึงเป็นบ้าอะไรอยู่ดีๆไม่คึกคักขึ้นมามึงอยากตายหรือไงมันเปิดประตูโอ้โหให้ฉลามเมกาโลดอนเข้ามาไอ้ชิบหาย ไอ้เมกาโลดอนบอกเปิดประตูให้เราเข้าไปหน่อยนะเว้ยนะครับนะ เฮ้ยเอาล่ะแกอยู่ไหนมาเจอกัน ตายนะครับนะที่จริงมันชนะแล้วนะผมบอกเลยเกมนี้ที่จริงนักรบชนะไปแล้วนะครับนะ ที่จริงเรานักรบชนะไปแล้วนะครับนะ ต่อมาก็อ่ะไหนลองเอาตัวเร็วๆดูดินี่เอาอาคิลิสมาด้วยนะครับนะดูซิจะรอดหรือเปล่าสี่ตัวนี้ใครจะรอดนะครับนะมาลุ้นกันไปแล้วพวกเราหูไปแล้วไปแล้วไปแล้วปะเจาะปะเจาะโหโหข้าติดเฮ้ให้ทุกคนบอสเราติดว่านะครับนะไอเอ็มเอาสะดุดนะครับนะเฮ้บอสจะไม่ทิ้งลูกน้องเอาละนี่ฉันขอสู้ตาย ผมก็สู้ตายเพื่อท่านท่านตีผมทำไมอ้าวตกสองนะครับนะเอาละต่อมานะครับเอานักรบมาเข้าได้เลยเว้ยเฮ้ยโคตรเร็วนะครับนะส่วนอัศวินก็ว่าไงอัศวินบอกโอ้ข้าขอสู้ตายสู้ตายเพื่อโดนแดกนะครับนะ ตายหมดนะครับนะส่วนนอกนั้นก็เป็นไงนะครับอาคิลิสกูตายนะครับนะแล้วไอ้นี่เป็นไงนะครับนักรบมากูรอดนะครับนะรอดคนเดียวเลยนะนอกนั้นเละ เอาละต่อมานะครับเผ่าไดโนเสาร์สัตว์กินเนื้อนะครับนะพวกเราจะตั้งราชแล้วไดโนดิคัสกับแรปเตอร์นะครับนะพวกเราเร็วไม่มีใครทำอะไรเราได้ไปโอ้โหโคตรเร็วพวกเราไปเร็วไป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  เอาละไม่ว่าจะตัวที่2ตัวที่3มันก็กัดกินเราไม่ทันหรอกโอ้ยอย่างนั้นเหรอ โอ้ยตัวที่3ว่าไงครับตัวที่3บอก มาแล้วโอ้ยพวกเราติดแล้วโอ้โหติดเตียงมึงดินะครับเข้าได้เลยแบบชิวๆนะครับนะ ดูดิ อ๋อแม่งเอ้ยเดี๋ยวชิบหายพวกนี้นะครับนะไปปวดมันดูซิพวกเราไปปวดมันแล้วเข้า ไหนขอปวดหน่อยสิให้แกอยู่ไหนวะอ้าวตกตัวนึง ปวดเดินมาปวดเล่นเจ้าวันดีแจ้วันดีแจ้วันดีแจ้ฮะได้จริงก็กินฉันเลยนะตายโอ้โหนี่คือสารรูปการไปป่วนเขานะครับกูไม่น่าซ่ากับมันเลยเอาละไอชิบหายแกฆ่าลูกพี่ฉันแกเตรียมตัวตายได้เลยฮะมาสู้กันถ้าจะสู้เพื่อพี่ของฉันนะครับโดนแดกไปนะครับพอๆกันนั่นแหละนะฮะ เอาล่ะต่อมาเป็นคาโนทอรัสกับอะโลซอรัสนะครับนะอ่ะวิ่งไปเข้าเส้นชัยได้นะพวกนะฉันอวยพรให้พวกแกวิ่งไปโอ้โหคาโนทอรัสอะโลซอรัสตกคู่นะครับนะแอะโอ้โหไม่มีทางรอดไม่มีทางรอดยังไงมึงก็ไม่รอดนะครับสองตัวนี้โอ้พวกไดโนเสาร์มันหนักอ่ะที่จริงผมเอาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับนะเอาล่ะแต่ผมไม่สนนะครับเอาไดโนเสาร์มาเลยตัวเดียววิ่งไปไอ้ลูกพ่อโอ้วิ่งไปไหนครับพ่อโอ้โหผมมาแล้วโอเควิ่งไป ตกตั้งแต่รอบแรก ช่วยด้วยครับโอ้โห ไดโนเสาร์ซอมบี้กูดูไปแล้วนะครับนะเอาล่ะต่อมาทีเร็กของจริงนะครับนะข้าคือทีเร็กใครฆ่าบังอาจฆ่าข้าข้าจะฆ่ามันก่อนก่อนที่มันจะฆ่าข้ากูจะพูดอะไรฆ่าข้าเยอะแยะวะไปฮ่าฮ่าฮ่าตัวที่หนึ่งก็ไม่สามารถจัดการฉันได้เพราะข้าคือหัวหน้าทีเร็กสุดเจ๋งเอาล่ะต่อมาตัวที่สองเอ้าตัวที่สองยังไม่ได้เริ่มเลยตกไปแล้วนะครับนะผมบอกเลยว่าตัวไหนที่หนักนะครับจะตกเฟส2ตรงนี้แหละนะฮะตัวไหนที่หนักแต่ถ้าตัวไหนเบาจะสามารถรอดไปได้แล้วก็ไปเสร็จที่เฟส3ซะส่วนใหญ่นะครับแต่บางตัวก็รอดนะครับส่วนมากจะเป็นพวก ตัวเบานะฮะ เอาละครับต่อมาเอาเป็นไททันนะครับเวอร์ชั่นหน้าเละเป็นพิซซ่าเลยนะครับนะไททันแบบ ไททันจะไปเอาธงไปไททันจะไปเอาธงว้าตัวใหญ่ขนาดไหนโอ้โหมันก็เดินผ่านไปได้นะเนี่ยนะครับนะโอ้ไททันจะไปเอาธงอ๋อไททันตกโอ้โห เรียบร้อยนะครับไททันตกนะฮะเอาละตอนนี้ไททันนะครับโอ้โหไล่ต่อย <laughs> เมกาโลดอนตายหมดเมกาโลดอนออกอ้าปากค้างแอะตัวเหี้ยวันเนี้ยมันตีเราครั้งเดียวตายนะครับนะนอกนั้นก็เดสมอเร่หมดแล้วนะครับ เอาล่ะต่อมาเป็นรถอนาคตดูนะครับนะให้มันพุ่งตรงไปเลยนะครับดูซิมันจะรอดหรือเปล่านะฮะเอาล่ะพุ่งไปประจับหมุนไปไปพุ่งไปเอาแม่งระเบิดใส่เลย เอาล่ะต่อมาเป็นรถจากอนาคตนะครับผมจะให้มันพุ่งไปเลยนะครับนะเดี๋ยวก่อนเอาระเบิดออกจากรถมันก่อนนะฮะโอ้โหดู C4 มันเริ่มเลยนะฮะโอเคเอาล่ะเอาออกก่อนปั๊บปั๊บโอเคให้มันพุ่งไปเฉยๆนะฮะโอเคเอาล่ะนายพุ่งไปเลยพวกโอ้โหข้าจะพุ่งไปแล้วนี่ขับไปแบบชิวๆไม่ต้องพุ่งอะไรทั้งสิ้นนี่เปิดประตูเข้าไปแบบโอ้โหฉลุยฉิวเฉียดนะฮะไม่มีฉิวเฉียดหรอกนะครับไอ้พวกนี้ยังตามไม่ทันเลยนะฮะมันเร็วมากอะดูดูดูโอ้โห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 เดี๋ยวข้าจะใช้ speed turbo ความเร็วของฉันแล้วนะนี่ speed turbo ล้อไฟมาแล้วรถลอยได้วิฮ่าแล้วจริงตัดตายได้เสียพวกโง่นะแหมแหมโอ้โหเด็กแว้นนะครับนะโอ้ นี่เจ๋งจับได้แล้วจับได้แล้วอ้าวตายนะครับนะไปกัดเขาแท้ๆเสือกตายนะฮะ เอาล่ะต่อมาช้างกันกล้วยบอกกู้ขอเดิมพันการแก้แค้นครั้งนี้โดยจับบักคำธนูนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่พวกเราจะไปด้วยกันไปเร็วข้ามฝั่งไปนะครับนะโอ้ไปเร็วชอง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 สุชองชองชองก่อนกล้วยย่าไปเร็วยี่ห้าพวกเราจะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้นี่ถ้าบอกมันยิงมาก็นี่ยิงใส่มันหน้ามันเลยธนูเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องดึงมันมาแล้วอ่ะมึงไม่ต้องดึงมันมานะครับนะเอาละไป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  พวกเราจะต้องรอดโอ้ไม่ไม่ผิดพลาดนิดหน่อยโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะครับช้างตายตายทั้งช้างตายทั้งคนนะครับโอ้โหเรียบร้อยอ่ะ เอาละครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับจบกันไปที่ก็อดซิลล่านะครับผมคิดว่าถ้ากดเริ่มเนี่ยผมคิดว่ามันคงตกไปเลยนะครับเพราะตัวมันหนักมากๆนะฮะเอาละแต่ไม่รู้แหละก็อดซิลล่าบอกว่า พ่นใส่หน้าแม่งเลยใครจะกัดขากูกูจะฆ่าแม่งให้หมดโอ้ผมนี่แหละครับพี่ผมจะกัดขาพี่ผมคือเมกาโลดอนที่โหดที่สุดแล้วว้านี่ดิเมกาโลดอนเตี่ยมึงดีนะครับเรียบร้อยนะครับโดนพ่นไปดินะครับไอ้นี่บอกแฮ่จะฆ่าเพื่อนฉันจะตายดิท่าหมุนควงสวัสดย่าฮ่ายี่ฮ่าตายนะครับโคตรกากนะครับเจอก็อดซิลล่าตัวสร้างไปหน่อยเป็นไงนะครับตายหมดเลยนะฮะยกเว้นไอ้หมอนี่นะครับที่แดกยังไม่รู้ว่าเพื่อนตายนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะก็จบไปที่ฝูงโกริลล่าล่างวัยรุ่นแล้วนะครับตัวแรกที่สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับเอาละพวกเราไปวิ่งไปโอ้โหพวกเราวิ่งไปไปโอ้โหไปเตี่ยมึงดิเฮ้ยยังมีตัวหนึ่งที่รอดเฮ้ยยังมีหลายคนอีก 2-3 คนเลย4 คนเลยก็ว่าได้เอาละพวกเราวิ่งไประวังด้วยเฮ้ยตัวที่2มันรอดักกินเราอยู่เอาละต่อมาตัวที่3แอะตกแล้วครับไอ้ที่แรกนะครับนะเอาละต่อมาฉันจะต้องรอดฉันเดินชิวที่สุดในโลก3โลก4โลกโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้จับ เอาช่วยด้วยนะครับมาเอาล่ะฉันรอดว่ะทุกคนฉันรอดโอ้ขอพี่ชื่อพระเจ้าจะคอยอ่าน ตายนะครับนะเอาล่ะฉันรอดอีกคนนึงฉันจะต้องรอดอีก ไม่งั้นฉันตายแน่ไอ้ฉลามที่อยู่ด้านหลังมันกำลังกระดึบมาหาฉันแล้วเอาละฉันขอเดินวนกลับไปแป๊บนึงนะโอเคเอาละวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งสิวะวิ่ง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 อ่ะกูติดตามมันกูติดตามมันช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้จะติดตามมันโอเคฉันรอดแล้วฉันรอดแล้ววิ่งไปวิ่งไปอย่างนั้นแหละเพราะมันติดบั๊กแล้ววิ่งไปเฮ้อเฮ้ออาจารย์มันบินมาจากไหนวะมันลอยมาแดกเลยนะครับนะเรียบร้อยไม่มีใครรอดนะครับตานี้นะฮะ โอเคเอานะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบไปที่นี่นะครับในการเล่นสะพานสุดโหดที่มีเมกาโลดอนรอแดกทั้ง3ตัวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ข้อนี้เนี่ย สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบายลิงก์ทันกันนะ